สวัสดีค่ะเพื่อนๆต้นส้มเองนะคะ เดี๋ยววันนี้ต้นส้มมาอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ อยู่ที่วัดหมื่นไวยนะคะ จะพาเพื่อนๆมาชมโบสถ์300 ปีกันนะคะ ด้านหลังของต้นส้มนะคะ ก็เป็นพระอุโบสถหรือว่าโบสถ์เก่านะคะ ที่มีอายุเก่าแก่กว่า 300 ปีเลยนะคะ เดี๋ยวต้นส้มจะพาไปไหว้แล้วก็พาเพื่อนๆเข้าไปชมด้านในโบสถ์กันนะคะ ต้นส้มก็ได้จุดธูปไหว้จุดธูปเทียนบูชาแล้วนะคะ เดี๋ยวต้นส้มจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูในโบสถ์กันนะคะ ว่าในโบสถ์มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเข้าไปด้วยกันเลยค่ะ องค์พระด้านหน้าของต้นส้มนะคะ ก็จะเป็นพระปางป่า เลไลนะคะ เดี๋ยวต้นส้มจะกราบขอพร องค์ท่านก่อนนะคะ เพื่อนๆก็กราบขอพรไปพร้อมต้นส้มได้นะคะ วัดหมื่นไวยผู้คนก็จะมากราบไหว้ขอพรนะคะ ในพระอุโบสถนี้นะคะ แล้วก็กราบไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคล แล้วก็จะมี เขาเรียกว่าใบเซียมซีที่นี่นะคะ ค่อนข้างจะแม่นมากเลยนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ต้นส้มก็อยากเขย่าเซียมซีนะคะ ได้แล้วนะคะ ก็ได้ใบนี้มาก็ดีเหมือนกันนะคะ ดีเรื่องโชคลาภประเสริฐอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เดี๋ยวต้นส้มจะพา เดินดูในโบสถ์นะคะ ว่าสุดตรงไหนแล้วก็เดินวนออกมานะคะ ด้านในสุดนี้นะคะ ก็เป็นที่กราบไหว้พระเกศแก้วจุฬามณีนะคะ พระเกศแก้วจุฬามณีนี่ก็เป็น พระของคนเกิดปีจอนะคะ เข้ามาถึงจุดนี้ก็น่าจะสุดแล้วนะคะ สุดด้านในแล้วนะคะ พอออกมาจากองค์พระประธานในโบสถ์นะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าตอนนี้เราอยู่ในโบสถ์ที่มีอายุเก่าแก่ถึง 300 ปีเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้ก็กำลังพาเพื่อนๆเดินออก จากโบสถ์นะคะ ออกมาด้านนอกกันแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวต้นส้มจะพาชมโบสถ์ด้านนอกนะคะ วัดหมื่นไวยเป็นวัดโบราณสร้างในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ประมาณปีพ.ศ. 2253 โดยบริเวณที่ตั้งวัดในสมัยนั้นเป็นที่พักตั้งด่านของขุนหมื่นไวย ลักษณะโบสถ์ของวัดหมื่นไวยเป็นโบสถ์ที่มีเสา4เสา 9 ประตู 8 หน้าต่าง และมีน้ำล้อมรอบโบสถ์ วัดหมื่นไวยถือได้ว่าเป็นวัดเก่าแก่ในจังหวัดโคราช แนะนำให้มากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะ โดยเฉพาะพระประธานปางเลไลปูนปั้นลงรักปิดทอง ส่วนอิฐที่ใช้ก่อสร้างฐานที่เป็นฐานโค้งสำเภาเรือ และผนังโบสถ์นะคะ เป็นอิฐก้อนใหญ่แบบเดียวกับอิฐที่ใช้ก่อสร้างกำแพงเมืองเก่าโคราชค่ะ ต้นส้มพาเพื่อนๆเดินชมโบสถ์นะคะ แล้วก็จะพาไปไหว้ ขุนหมื่นไวยนะคะ ขุนหมื่นไวยคือผู้ที่ก่อสร้างโบสถ์กลางน้ำนะคะ แล้วท่านก็มาสร้างด่านอยู่ที่นี่นะคะ วัดก็เลยใช้ชื่อของท่านว่าวัดหมื่นไวยค่ะ เดี๋ยวต้นส้มต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ในวันนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ยังไงก็วันนี้ก็สวัสดีนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องต้นส้มเองนะ Channel เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ